โอเคครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ นักเรียนครับ ร้อยละเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็มีความหมายเหมือนกัน นะครับ per แปลว่าต่อ เซนแปลว่าร้อย เพราะจริงๆแล้วคำว่าเปอร์เซ็นต์ที่เนี้ยก็แปลว่าส่วนร้อยหรือว่าต่อร้อย ร้อยละก็คือในหนึ่งร้อยมีเท่าไหร่ นะครับ เช่นร้อยละห้า อ่า ร้อยละห้าแปลว่า นะครับ มีอยู่ห้าจากหนึ่งร้อยหรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีอยู่ห้าจากหนึ่งร้อยก็คือมีความหมายเหมือนกัน โอเคไหมครับนะ ทีนี้นะครับนักเรียนทีนี้การคิดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนักเรียนก็เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเศษส่วนแล้วนักเรียนก็คิดได้นะครับ เช่นครูบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบนะคิดยังไง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าส่วนร้อยของก็คือคูณ แล้วก็สามสิบ ใช่ไหมครับนักเรียนก็ตัดทอน อันนี้ศูนย์ตัดได้ ถูกไหม ตรงนี้เอาแม่ห้าก็ ตรงนี้ไม่ต้องเอาห้านะครับห้าคูณสามเป็นสิบห้าส่วนสิบ การหารด้วยสิบนะครับก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ หนึ่งจุดห้า โอเคไหม นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันเยอะนะครับนะเช่นครูบอกว่าของของชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับติดราคาไว้สามร้อยบาท นักเรียนจะไปดูตาม ตามห้างเลยเขาจะบอกว่ามี discount นะครับ discount แปลว่าตรงนี้แปลว่าส่วนลด สมมติว่าช่วง ช่วงแบบช่วงปีใหม่อ่าลดสามสิบเอ่อลด เท่าไหร่ดีปีใหม่นี้จะลดเยอะนะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูถามว่าถ้าของราคาสามร้อยลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะลดกี่บาทนะครับเพนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบส่วนร้อยของสามร้อยนะครับแล้วก็ตัดทอนตึ๊ดๆ ใช่ไหม ก็ลดไปสองร้อยสิบบาท แสดงว่านักเรียนจ่ายกี่บาทครับแสดงว่าเราจ่ายก็เอาสามร้อยลบกับส่วนลดสองร้อยสิบบาทก็คือเก้าสิบ ทีเนี้ยครูก็จะมีคำถามที่น่าสนใจว่าอ้าวแล้วตกลงเราตกลงร้านเนี่ย จะกำไรหรือขาดทุน นะ นักเรียนครับฟังให้ดีนะครับเรื่องของส่วนลดเนี่ยไม่ได้บอกว่ากำไรหรือขาดทุน อ้าว ถ้าสมมุติว่าครูสมมุติว่านักเรียนตอบในใจนะครับถ้าสมมุติว่าในร้านเนี่ยร้านเนี่ยซื้อต้นทุนของเนี่ยร้านเนี่ยต้นทุนของชิ้นเนี้ย ต้นทุนของสองร้อยบาท ถามว่าร้านกำไรไหมครับอันนี้ถ้าเกิดทุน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  ทุนของร้านเนี่ยซื้อมาเลยชิ้นเนี้ยสองร้อยบาทกำไรครับ กำไรหรือขาดทุน ขาดทุน เพราะทุนสองร้อยแต่เขาขายแค่เก้าสิบบาท แสดงว่าขาดทุนมากี่บาท ขาดทุนไปหนึ่งร้อยสิบบาท แต่สมมุติว่าอุ้ยเขาโชคดีมาก ใช่ไหมสมมติร้านเนี่ยต้นทุนของมาเนี่ยสิบบาท แสดงว่าเขากำไรกี่บาทนักเรียนกำไรแปดสิบบาท แสดงว่าการจะกำไรหรือขาดทุนเราต้องดูที่ต้นทุนนะครับ ไปดูที่ราคาเขาขายเราจะรู้ไหมไม่รู้อะครับ ฟังให้ดีนะ เพราะฉะนั้นครูทบทวน concept ว่าครูเอ่อติดราคาของไว้สามร้อยครูลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูก็ไปคิดว่าสองร้อยสิบบาทแสดงว่าครูจ่ายแค่เก้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดร้านเนี่ยซื้อมาต้นทุนสมมุติว่าสองร้อยบาท สองร้อยนั่นเลยก็ไปเทียบกับที่นักเรียนต้องจ่ายเก้าสิบโอ้ร้านขาดทุนแน่นอนหนึ่งร้อยสิบบาท แต่ถ้าต้นทุนสิบบาทเขาขายเก้าสิบกำไรไหมครับกำไรแปดสิบเพราะฉะนั้น การที่เขาขายของ เราไม่รู้เลยว่าเขากำไรหรือขาดทุนเพราะว่าเราไม่รู้ต้นทุนของเขาเพราะนักเรียนต้องฟัง concept ตรงนี้ให้ดีนะครับเรื่องกำไรขาดทุนการจะรู้กำไรหรือขาดทุน ไม่ได้ดูจากราคาขายเลยเขาอาจจะขายนักเรียนแล้วเขาลดไปไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์สมมติเขาตั้งของชิ้นหนึ่งว่าอ่ะครูเบียร์บอกของชิ้นหนึ่งพันหนึ่งครูเบียร์โอ้เด็กนี่สุดยอดมากครูลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายห้าร้อยแต่ถ้าเกิดครูซื้อของมาราคาร้อย แสดงว่าครูกำไรครับกำไรสี่ร้อยเห็นไหมแสดงว่านักเรียนฟังให้ดีการขายของจะกำไรหรือขาดทุนอยู่ที่ต้นทุนแสดงว่าเรื่องกำไรขาดทุนเนี่ยให้ดูที่ทุนนะครับนักเรียนไม่ได้ดูที่ราคาขายฟังให้ดีนะ get concept ให้แม่นนะครับ